มันก็จะกลายเป็นเลขคี่ถูกไหมลูกแล้วเวลาเลขคี่ปุ๊บเนี่ยพอเรามาหารสี่แล้วเศษส่วนมันเยอะ อาจารย์ขาหนูปัดขึ้นได้ไหมหนูปัดลงได้ไหม แต่ถ้าเสื้อเข้ารูปไม่ควรปัดแต่ถ้าเสื้ออย่างเงี้ยปัดได้แต่ถ้าเข้ารูปเป๊ะๆแล้วไม่ควรปัด ปัดขึ้นจะทำให้เสื้อหลวมปัดลงจะทำให้เสื้อฟิตนะคะอ่ะ รอบอกบวกหลวมนะคะหกถึงแปดถึงสิบนะคะหกฟิตฟิตนะคะฟิต พอดีแปดนี่คือพอดีอันนี้หลวมนิดหน่อยหลวมนิดหน่อยไม่ได้หลวมเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลือกเอานะคะนะแล้วก็ถ้าฟิตก็คือฟิตแบบยืนหลังเป็นกระดานเลยอะ เพราะว่าหกเซนนี่มันนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนั้นเก็บตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกระชับเข้าไปอีกนะคะ
นี่กระดาษของคุณ ไว้ตรงนี้ไงให้หนูเอามาเลย
ได้เท่าไหร่หารสี่ ได้เท่าไหร่หารสี่ นะคะได้เท่าไหร่หารสี่จากนั้นก็มีการบวกหนึ่งก็คือบวกชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง หารสี่บวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่หารสี่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเนี่ยก็คือบวกให้เสื้อชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง เสื้อเข้ารูปหน้าต้องใหญ่กับหลังนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนจริงๆเวลาทำเสื้อเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยรูปร่างคนเราเนี่ยเอวมันคอด เอวมันคอดมากเลยแล้วนมก็จะแบบพุ่งๆอ่ะสมัยก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อสมัยก่อนจริงๆเนี่ยเขาบวกสองลบสองได้ซ้ำไป บวกสองลบสองถ้าบวกสองลบสองก็คือหน้ามันจะใหญ่หลังมันจะเล็กมากแต่ว่าของครูก็ใช้หนึ่งลบหนึ่ง นะคะทีนี้เราก็มาดูนะคะเท่ากับ เท่ากับนะคะ รอบอก แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ครูยาวคิดง่ายๆครูก็เลยไปบวกสิบนะคะ บวกสิบ เท่ากับ เก้าสิบสี่ หารด้วยสี่ เท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้า บวกชิ้นหน้าใหญ่กับชิ้นหลังอีกหนึ่งนะคะบวกหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า วงไว้ นะคะวงไว้จากนั้นเราจะมาวัดจากกลางหน้าตรงเนี้ยมาให้ได้เท่ากับที่เราหาไว้ก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้า วัดมาแล้วจุดไว้ พอเราจุดไว้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เขียนตรงนี้ไว้ว่า ยี่สิบสี่จุดห้า กันลืมนะลูกนะ เมื่อกี้บ่าตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้เราไปแล้วนะที่ครูพับให้ดูนะลูก อันนี้เมื่อกี้เรามาของหนูเนี่ยจะค้างอยู่แค่นี้เนาะถูกไหมลูก อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นอกเนี่ยเราหาได้เท่านี้แล้วถูกไหมคะเราหาได้เท่านี้แล้ว ยี่สิบสี่จุดห้า เราวัดมาปุ๊บเราก็จุดไว้ใครยังสงสัยตรงอกอีกไหม สงสัยถามได้นะลูก นะคะ เดี๋ยวเรือหรือว่ารถครูวิ่งไปไกลแล้วมันย้อนกลับมาลำบาก มันต้องไปยูเทิร์น <laughs> นะ อ่ะอกนะคะรอบอกวัดจริงๆได้เท่าไหร่บวกหลวมตามที่เราต้องการความต้องการของเราก็คือฟิตหรือไม่ฟิตเนาะหกเซนคือฟิตแปดเซนคือพอดี สิบเซนคือหลวม หลวมไม่ได้หลวมเยอะนะคะก็คือหลวมนิดหน่อยนะคะเพราะจะแต่ว่าเวลาครูใส่เสื้อเข้ารูปเนี่ยเวลาครูตัดชุดไทยเนี่ยครูก็บวกสิบ ของครูเองนะ อันนี้เฉพาะตัวครูนะว่าครูไม่ชอบใส่เสื้อแน่น นะคะอย่างครูตัดชุดดำตอนไปที่ในหลวง ไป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 สวดน้ำหลวงอ่ะครูใส่ชุดไทยจิตรลดาเนี่ยครูก็บวกสิบ คือมันลุกนั่งสบายเนาะถ้าไม่งั้นมันจะลุกนั่งลำบากหน่อยถ้าหกเซนนี่ครูบอกว่ายืนหลังเป็นกระดานเลย ต้องนั่งตัวตรงเลยนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะเท่ากับรอบอกแปดสิบสี่ตัวนี้ครูหลวมไปสิบนะลูกนะแม่แบบครูหลวมไปสิบทำไมครูใช้สิบเพราะว่าครูต้องการตัวเลขหาง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นมันจะได้เก้าสิบสี่หารสี่ได้ยี่สิบสามครึ่งบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ครึ่ง ยี่สิบสี่ครึ่งแล้วก็วัดนี่มาถึงนี่ยี่สิบสี่ครึ่งมาร์กไว้จุดไว้ต่อไปหาสะโพกนะคะข้อที่สิบห้า กฎการหาสะโพกด้านหน้านะคะรอบสะโพกเราจะบวกเท่ากับอกนะคะ เท่ากับสะโพกเก้าสิบ บวกสิบ เท่ากับหนึ่งร้อย เอาร้อยมาหารสี่นะลูกนะเอาร้อยมาหารสี่เท่ากับยี่สิบห้า บวกหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบหก เห็นไหมคะ สะโพกเก้าสิบบวกหลวมไปสิบเซนก็จะอ้าวเก้าสิบบวกสิบเป็นหนึ่งร้อยหารสี่ได้ยี่สิบห้าบวกชิ้นหน้าใหญ่กับชิ้นหลังหนึ่งเซนก็จะเป็นยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกเราก็จะวัดจากกลางหน้ามานี่ให้ได้เท่ากับยี่สิบหก อ่ะได้ยี่สิบหกนะคะพอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะขีดเส้นโยงหากัน ขีดเส้นโยงหากัน อ่าขีดเส้นโยงหากัน นะคะ พอเราขีดเส้นโยงหากันแล้วนะคะในกรณีของเสื้อเข้ารูปเนี่ย เอวนะคะเราจะเก็บเข้าไปนะคะได้สองเซนสองเซนครึ่งไม่เกินสามเซน ไม่เกินสามเซนนะคะแต่ตัวเนี้ยครูจะเอาเข้ามาเท่ากับสองเซนครึ่ง นะคะ สองจุดห้า เก็บเอวนะลูกนะเก็บเอวเข้ามา สองจุดห้า แล้วเราก็ขีดอย่างนี้นะลูกขีดอย่างนี้ปึ๊บ มานี่ ขีดอย่างนี้ตามไม้บรรทัดเลยลูกเฉียงมาหา สองจุดห้า นะคะทีนี้ตะโพกเนี่ยถ้าเกิดใครโค้งไม่ได้ให้ใช้ไม้โค้งโค้ง แต่ถ้าโค้งได้ก็โค้งได้ด้วยด้วยด้วยมือเปล่าหรือไม่บรรทัดตรงแต่ถ้าไม่ได้ใช้ไม้โค้งนะลูกนะเวลาเราโค้งตะโพกเนี่ย เราจะวัดจากสะโพกบนกับสะโพกล่างแล้วแบ่งครึ่ง นะคะวัดจากสะโพกบนถึงสะโพกล่างแล้วแบ่งครึ่งตัวนี้ แล้วเราก็โค้งจากตัวนี้นะลูกหนูดูครูโค้งนะลูกนะดูครูโค้งนะเราก็จะโค้งจากนี่มานี่ครูใช้ไม้ตรงนะลูก จะโค้งมาถึงแค่นี้ถ้าเราไม่ใช้ไม้ตรงเราก็ใช้ไม้โค้ง แล้วก็โค้งมานะคะ แต่ว่าการเรียนเนี่ยถ้าเราใช้ไม้ตรงไอ้ใช้ไม้มาใช้มืออ่ะใช้มือเราโค้งเนี่ยมันจะทำให้เราฝึกมือของเราได้มากขึ้น เนาะแต่ถามว่าอาจารย์คะหนูใช้ไม้โค้งได้ไหมก็ได้แต่ว่าเราก็จะติดกับไม้โค้ง แต่ก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราหัดโค้งได้ด้วยมือจะดีฝ่า จะดีฝ่าแต่ครูไม่ได้บังคับนะ อันนี้ไว้บนเอาโค้งนี้ไว้บนอันนี้ไว้ล่าง อ่ะ โค้ง แบ่งแบ่งก่อนแบ่งก่อนหาตัวแบ่งก่อนลูก แบ่งก่อนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะครึ่งหนึ่งแบ่ง
ลองไหมโค้งไหม
ครึ่งหนึ่งระหว่างสะโพกบนกับสะโพกล่างครึ่งหนึ่ง
ว่าวางตรงไหน
วัดตามเส้นใช่ไหมคะหรือว่าวัดตามแบบระยะตรงนี้
อะไรก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ไม่ข้างบนเนี่ยดูดูว่าระหว่างตรงจุดตรงเอวเนี่ยลงมามาตรงของไม้อะ
อะไรก็ได้ไม่เป็นไรแต่แต้มเส้นไว้ตรงนี้อ่า อ่าแล้วเราก็โค้งไปให้มันได้ตรงแค่จุดนั้นแหละนะ
ไม่ใช่
นั่นแหละ
คือต้องดูเขาว่าเขาวางตรงไหน วางลงมากี่เซนเออ
ตรงนี้เรียน
นะคะ จากนั้นพอเราโค้งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาโค้งรักแร้นะคะรักแร้เนี่ยเวลาโค้งเนี่ยถ้าอย่างถ้าอย่างเป็นครูอยากจะให้ทำเนี่ยครูจะให้โค้งได้ด้วยมือเปล่าแต่ถ้าเราโค้งได้ด้วยมือเปล่าไม่ได้ก็ต้องใช้ไม้โค้งไม้นกแก้วเป็นตัวโค้ง
ได้แล้วนั่นแหละ
นะคะแต่เรื่องของการหัดครูอยากให้หัดด้วยมือเปล่ามากกว่านะคะ แต่ใช้ไม้นกแก้วก็ได้อันนี้เขาเรียกไม้นกแก้ว นะคะแต่ว่าเวลาเราโค้งพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราทำไปเยอะๆๆเข้าไปปุ๊บเนี่ย บางจุดไอ้พวกนี้มันช่วยเหลือเราไม่ได้แต่ถ้าเราโค้งได้ด้วยมือเปล่ามือเรามันจะไปเนาะแต่ถ้าเราโค้งได้อย่างเงี้ยพอโค้งเนี่ยเส้นมันแข็งโค้งด้วยตัวนี้ก็เหมือนกันโค้งแล้วเส้นมันแข็ง ก็โค้งไปเลย มันก็ง่ายดีนะคะมันก็ง่ายดีอันนี้มันแล้วแต่เราค่ะนะคะแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาไปทำมาหากินเราก็ควรจะโค้งได้ด้วยมือเปล่า ไม่โค้งด้วยไม้โค้งเวลาโค้งได้ด้วยมือเปล่าปุ๊บเนี่ยไอ้เวลาหนูขีดนะหนูเอาดินสอดำสิลูก
พอดีวันนี้ไม่ได้เอาไม่ได้เอาดินสอมา
เดี๋ยวเวลา มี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 ดินสอดำเยอะแยะลูก
นี่ค่ะ
เออ มาเลย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดโค้งด้วยมือเปล่านะลูกนะหนูดูนะเวลาโค้งเนี่ยจะโค้งแบบนี้
โค้ง หักโค้ง
อันนี้หนูฝึก
โค้ง
เราสามแล้วเราสามารถ
ตั้งมือไว้อย่างนี้
วาดเบาๆไปก่อนใช่ไหม
แล้วมือเราเนี่ยมันจะเหมือนวงเวียนดูนะคะแล้วจากนี่ปุ๊บมันจะวิ่งมานี่เลย
เราก็หมุนหมุนเครื่องมา ก็หมุนจาก
จับตรงนี้
มาหาตัวเรา
เห็นไหมคะ
แล้วก็โค้งไปทีนี้
เราต้อง
แต่หนูต้องฝั่งนี้
มาได้เขาเรียกกระบี่มือหนึ่ง
ต้องอย่างนี้
อย่างเงี้ย
ตายในดาบเดียว
ถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> นะนี่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ปื๊ดมาแล้วก็มานี่เลย
หรือ เนี้ย ไปอ่ะหรือหรือเราถนัดอย่างนี้ก็อย่างนี้นี้แต่ส่วนใหญ่จะแล้วแต่เรา
แต่ถ้าไม่ก็ต้องใช้ไม้โค้งนะคะแต่ถ้าเราเริ่มต้นกันเนี่ยเราใช้ไม้โค้งเราจะติดกับไม้โค้ง
เออนั่นแหละแล้วก็ตึ๊ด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 ลองลองแต้มแต้มไปก็ได้ถ้าเราไม่ถนัด
เนาะ อ่ะ แล้วแต่เรา
ลองทำทีละนิดทีละนิดไปก่อนแบบไปเส้นปากไปก่อนก็ได้
ไม่ว่ากัน
แล้วเดี๋ยวพอนั่นแล้วทีนี้มันก็จะลงลงลงได้
แต่ถ้าเราเรายังทำไม่ได้ปุ๊บเราก็ขีดเป็นแนวไข่ปลาไว้เนี่ยไข่ปลาตึ๊กๆไว้เนี่ยอย่างเงี้ย
อะไร
เห็นไหมคะไข่ปลาไว้แล้วมันก็จะมานี่แล้วเดี๋ยวเราก็วาดปื๊ดเหมือนตอนเด็กๆเราเรียนกอไก่แบบเดียวกันอุ้ยดูมือสิ
อืม ที่ต้องทำอย่างนี้จะง่ายกว่า
อะไรนะ
อ่ะแล้วก็โค้งวงแขนนะลูกนะโค้งรักแร้เสื้อมานี่
ตรงนี้มันจะให้มันเป็นกลุ่ม
นะคะ
เราโดนติดไปแล้ว
เอาตอนนี้เลย
ระยะโค้งมันคือประมาณไหนอะคะ แล้วแต่เรา
มันพูดยากค่ะ
อืม
มันพูดยากว่าระยะโค้งแค่ไหนอย่างนั้นคุณจะเรียกว่าฝึกโค้งเหรอมันต้องฝึกโลกนะคะเราวางไปปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดินสอเราสั้นหรือดินสอเรายาวอีก
มันเป็นไป อันนี้ควรจะลงไปอีกนิดนึง
เนาะ อ่า โค้งแล้วให้มันสวยนะมันไม่มีระยะมันไม่มีกฎเกณฑ์น่ะ
หนูจับลองจับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะถนัดกว่าหนูลองจับ
เขาเรียกว่ามันไม่มีกฎเกณฑ์ในการโค้ง
จับอย่างเงี้ยแล้วมันจะไป
อ่า
ไม่งั้นมือนี่มันมันบังคับติดมันยังไม่ยอมไป แบบจับแล้วแบบเข้าไปอย่างเงี้ย
เหมือนวงเวียน
ตวัดตวัดตวัดทีละนิดทีละนิดก็ได้ค่ะทีละเส้นเส้นสั้นๆไปก่อน
อ่าแล้วเราตั้งเหมือนคล้ายๆวงเวียน แล้วการจับดินสอก็เหมือนกันนะว่าเราจับสูงจับต่ำดินสอสั้นดินสอยาวมันไม่มีจังหวะของมันอ่า
แบบคิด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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆเส้นปากเส้นปากไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็มา
นะ ทดลองถ้าเราไม่ถ้าถ้าเราคิดว่าเราลองแล้วมันไม่ได้ก็เราก็ต้องใช้ไม้นี่ไปเนาะ
อย่าให้มันหักแค่นั้น
เพราะว่าตรงนี้ครูไม่บังคับหรอกแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าครูบอกว่าถ้าเราเรียนแล้วเราต้องการเอาจริงเอาจังกับมันเนี่ย
เดี๋ยวไปซ้อมที่บ้านก็ได้ แต่ตอนเนี้ยเอาไม้นั้นไปก่อนก็ได้
ก็ควรจะโค้งได้ด้วยมือเปล่าหนูรู้ไหมว่าครูไปเรียนพรศรีเนี่ยมีสองอันนี้เป็นปุ๊บเขาเขาไม่สอนนะ
เดี๋ยวก็ชินทำไปเรื่อยๆอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
เขายึดไปเลยนะเขายึดไปเลยนะเขาไม่ให้ทำเขาบอกว่าอาจารย์พรศรีบอกว่าต้องโค้งได้ด้วยมือเราเอง
นั่นแหละเริ่มสวยแล้วนั่น
แล้วไปไหนก็สบายไม่ต้องแบกไอ้พวกนี้ไป
เริ่มสวย
ถ้าอย่างนั้นไม่มีสองตัวนี้ทำมาหากินไม่ได้เขาบอก ถูกไหม อ่ะลองดูนะอ่ะทีนี้ต่อไปหลังจากเราโค้งจักรแล้ได้แล้วนะลูกต่อไป
ตอนนี้เราเขียนไว้ด้วยสองจุดห้า
เราจะมาทำเกล็ดเอว
สองจุดห้า
หาเกล็ดเอวนะคะต่อไปเราจะมาหาเกล็ดเอวเดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้แล้วครูพักยกนะลูกนะชิ้นหลังครูจะยังไม่ทำให้เรา
เดี๋ยวหนูทำอาจารย์ก่อนเดี๋ยวจะขึ้นเก็บเอวแล้วกันเดี๋ยวไม่ทัน
พักนิดหนึ่งเนาะถ้าไม่พักเดี๋ยวพอไปชิ้นหลังจะไอยา นะ
เพราะรู้แล้ว
ครูไปถึงดวงจันทร์แล้วหนูยังอยู่ภาคพื้นดินอยู่เลย
แค่นี้ได้แล้ว
<laughs> นะอ่ะข้อที่สิบหกนะคะ
เราไม่อยากขึ้นมาเอาโค้งลงกัน
หาเกล็ดเอว
โค้ง ลงกัน
ด้านหน้า
เอาไม่อยาก
นะคะหาเกล็ดเอวด้านหน้าก็คือเกล็ดตรงนี้นะคะเท่ากับรอบเอวบวกหลวม การหาเกล็ดเอวต้องมีเอวบวกหลวมนะคะ เอวบวกหลวมเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่สองเซน เริ่มต้นนะคะที่สองเซนนั่นหมายถึงว่าเป๊ะ ฮัดเชยไม่ได้ตะเข็บแตก นะคะแต่ว่าก็มีคนใส่ ไอ้ที่เขาใส่แล้วฟิตติ้วเลยนั่นแหละเขาบวกแค่สองเซนเองนะลูกนะคะแล้วก็จะบวกหลวมเริ่มต้นที่สอง สี่แล้วก็หก เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยถ้าเราบวกหก ตัวนี้เราจะบวกแค่สอง เนาะถ้าเกิดตัวนี้เราบวกแปดตัวนี้เราจะบวกสี่ถ้าตัวนี้เราบวกสิบตัวนี้เราจะบวกหกเพราะฉะนั้นมันจะใหญ่ไปตามตัวนะคะ พวกนี้พวกนี้การบวกหลวมเนี่ยอยู่ที่ตามใจเรานะคะจะไม่มีจะไม่มีกฎว่าเท่านั้นสวยหรือเท่านี้สวยไม่มีนะคะมีอย่างเดียวว่าฉันอยากฟิตหรือฉันไม่อยากฟิต เออมันอยู่ที่ความอยากของผู้ใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมีลูกค้ามาตัดกับเราเนี่ยเราต้องถามเขาเลยว่าฟิตไหมบางคนเนี่ยพอมาตัดปุ๊บมาตัดชุดไทยปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเลยนะไม่เอาฟิตนะคะ ไม่ชอบหายใจไม่ออกอ่ะบางคนบอกฟิตติ้วเลยนะคะ บางคนต้องฟิตติ้วเลยนะบางคนเนี่ยเอวบวกสี่ยังเอาเข้าอ่ะ เอาเข้าอ่ะต้องเธอต้องยืนตัวตรงอย่างนี้เลยอ่ะเนาะขึ้นรถก็ต้องก้าวขึ้นไม่ได้อ่ะต้องเอาตูดเข้าไปก่อน <laughs> นะอ่ะรอบรอบเอวบวกหลวมนะคะสองถึงสี่ถึงหกนะคะได้เท่าไหร่ หารสี่บวกหนึ่ง หารสี่บวกหนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนกับสูตรตรงนี้หารสี่บวกหนึ่งเห็นไหมคะเอวก็ต้องหารสี่บวกหนึ่งนะคะเท่ากับรอบเอว นะคะเท่ากับรอบเอวตัวนี้รอบเอวเนี่ยครูใช้อยู่ที่หกสิบสี่นะคะ รอบเอวหกสิบสี่ เราบวกไปหกเซน บวกหกเซนนี่คือหลวมนะลูกนะคือหลวมนะคะเอ่อกินเอ่อก๋วยเตี๋ยวได้สองชาม ถ้าเกิดบวกสองน้ำได้ได้แค่จิบนะลูก <laughs> ถ้าเป็นงานค็อกเทลนี่น้ำได้แค่จิบนะคะดื่มก็ไม่ได้เนาะเออทรมานนะคะรอบเอวหกสิบสี่บวกหก เท่ากับ เจ็ดสิบเอาเจ็ดสิบมาหารด้วยสี่ สิบเจ็ดจุดห้าบวกหนึ่งเท่ากับ สิบแปดจุดห้า เห็นไหมคะการหาเอวเป็นแบบนี้พอเราหาได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราได้ได้ สิบแปดจุดห้า เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะวัดจากกลางหน้ามาถึงนี้ให้ได้เท่ากับ สิบแปดจุดห้า นะคะวัดมา สิบแปดจุดห้า เขียนไว้ว่า สิบแปดจุดห้า ก็คือเอวเราเท่านี้ นะคะก็คือเอวเราเท่านี้อ่ะหนูวัดสิ สิบแปดจุดห้า แล้วหนูเหลือเท่าไหร่ วัดไป สิบแปดจุดห้า อ่านี่แต้มไว้แค่นี้ อ่าพอแต้มไว้แค่นี้เสร็จแล้วปุ๊บเหลือเนี่ยมันจะเหลืออยู่ที่สี่เซนเห็นไหมคะ นะคะ แต้มไว้แค่นี้ตรงนี้คือเหลือ จากนี้คือเหลือ เหลือเอาไปทำอะไรเหลือเอาไปทำเกล็ดนะคะ เหลือ เหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่บางตัวมันไม่ได้เหลือสี่เซนนะลูกขึ้นอยู่กับเอวใหญ่หรือว่าเอวเล็กอย่างครูทำน่ะสองเซนยังไม่เหลือเลย เอวครูอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีแต่พุง เพราะฉะนั้นเวลาครูทำเนี่ยสองเซนยังไม่เหลือเลยก็ขึ้นอยู่คนเอวเล็กเอวใหญ่เนาะคือเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาส่วนที่เหลือมาเป็นเกล็ดเอวนะคะมาเป็นเกล็ดเอวเพราะฉะนั้นแบ่งครึ่งนะลูกตัวนี้มันเหลืออยู่สี่ เราก็แบ่งครึ่งซีกนี้สองซีกนี้สอง นะคะแล้วเราจะขีดเกล็ดเนี่ยนะยาวลงมาข้างล่างเวลายาวลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะยาวลงมาสุดนี่ก็ได้หรือว่าไม่สุดก็ได้ เออบางคนที่เขามีหน้าท้องอ่ะเขาจะไม่ยาวลงมาสุดเพราะมันจะไปค้ำหน้าท้องถูกไหมลูกแต่ถ้าไม่มีหน้าท้องลงมาสุดเลยก็ได้เพราะว่าท้องแห้ง นะ
คือปลายเกล็ดใช่ไหมอาจารย์
อ่าปลายเกล็ดเนี่ยมาสุดนี่แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอมีหน้าท้องไปทำให้คุณป้าคุณยาย
อ๋อ ฮะ ก็ ก็ ก็ไม่ถึงชาย
มีพุงแล้วก็สูงขึ้นมาประมาณสักสามเซน
อ่าฮะ
นะแล้วก็ขีดเกล็ดนี้เพราะฉะนั้นเกล็ดเนี่ยได้จากตัวนี้ยกลงมานี่นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะขีดจากนี่ลงมาหาตัวนี้ ขีดจากตัวนี้ลงมาหาตัวนี้ เราจะได้เกล็ดแล้วแต่นี่เราได้เกล็ดแบบเนี้ยปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้ช้อนใต้นม ยังไม่ได้ช้อนใต้นมแต่ตอนนี้ยังไม่หนูขีดแล้วค่ะเดี๋ยวจะใจร้ายเกินไปเอ๊ะให้ช้อนนมซะแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนครูเช็คอ่ะครูจะช้อนให้ดู แต่ครูจะไม่ช้อนในนี้หนูไม่ต้องขีดแต่ว่าเวลาช้อนใต้นมเนี่ยนะคะเราจะวัดจากจุดเนี้ยลงมาเจ็ดเซน จะเป็นฐาน อกอยู่นี่นะลูกใต้นมเราอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยกับจุดเนี้ยมันจะห่างกันเจ็ดเซน แล้วก็ขีดตัวนี้
อันนี้คือเป็นมาตรฐานเลยใช่ไหมอาจารย์อ่าฮะ
มาตรฐาน แต่ว่าบางคนเขาก็วัดนะบางคนเขาจะเป๊ะปังวังเวอร์เนี่ยหลังจากเราเราเราวัดรอบอกวัดใต้ฐานนี่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็
ลงมาเท่าไหร่คะ
อืม
ดูจากฐานเนี่ยแล้วขึ้นมาถึงยอดอกเนี่ยว่าเท่าไหร่
อืมอ๋ออ่าฮะ
เราก็ใช้เท่านั้น
อ๋อฮะเพราะบางคนหน้าอกใหญ่เล็กไม่เท่ากันใช่ไหมอาจารย์อ่าฮะ
นะคะ ถูกต้องค่ะคนที่หน้าอกใหญ่เนี่ยก็จะจะยาวหน่อย
อยู่ที่เส้นกลาง
บางคนอาจจะเป็นเป็นแปดเลยก็ได้
อืม
ถึงบางทีเลยมาเลย
เออแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามาตรฐานก็คือ
เจ็ด
ไปนี้
เจ็ดเซน
ฮะ
นะคะแล้วจากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะเก็บ อันนี้อันนี้ครูเก็บให้ดูครูไม่ได้จดในนี้นะคะจะเก็บให้ดูเฉยๆว่าเวลาเราช้อนเนี่ยการช้อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำชุดไทยเนี่ยแล้วเวลาเราช้อนปุ๊บเนี่ยใส่เนี่ยชุดเนี่ยนมเขาจะพุ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเวลาใส่นมเขาจะแบนแล้วก็ใต้เนี่ยจะเหลือๆใต้เนี่ยมันมันไม่มันไม่กดเข้าไปอย่างนี้
จ้ะ อืมมันก็จะมันก็จะไม่เข้าเข้ารูปเป๊ะอะไรใช่ไหมอาจารย์นะ
มันไม่กดเข้าไปอย่าง ถูกต้องมันก็จะเหลือถูกไหมคะถ้าเราใช้อย่างเงี้ยมันจะเหลือ
อ่าอ่า อืมอืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเก็บเนี่ย
อันนี้อันนี้หัว
อ่ะถ้าเราเก็บนะคะจากจุดนี้นะคะจากจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเก็บมาถึงตรงเนี้ยประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งเซน
ตรงฝั่งนี้ก่อน
หนึ่งเซนนี่เก็บเบาๆนะลูกอันนี้เก็บเบาๆนะถ้าทำชุดเจ้าสาวเนี่ยไม่ใช่เซนหนึ่งนะลูก
ก็พอดีแล้ว
พูดไปถึงชุดเจ้าสาวเนี่ยจะเก็บเยอะกว่านี้เพราะชุดเจ้าสาวเนี่ยอกเขาพุ่งเลยชี้หน้าผัวเลย ถูกไหมอ่ะทีนี้พอมาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเก็บแบบนี้ดูนะคะจากตรงเนี้ยแหลมเนี่ยเราลงมานิดนึงแล้วก็เริ่มเก็บตั้งแต่ตรงนี้ หนูไม่ต้องขีดนะลูกนะ เพราะว่าเส้นเนี้ยถามว่าเก็บยากไหมก็ยากอยู่นะ แล้วก็ทีนี้อันนี้ก็จะมาแบบนี้ นี่ไปอย่างนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
อืม
ได้แล้วช้อนใต้นมแล้วเห็นไหมคะ
เส้นมันก็จะ
หนึ่งเซน
อืม
ตรงนี้ครึ่งเซน ศูนย์จุดห้า แล้วเราก็เก็บตัวนี้มานี่ เราก็เก็บไว้ ขีดไม่เป็นนะขีดเป็นไข่ปลาไว้ก่อน
อืม
เห็นไหมคะแล้วทีนี้เวลาเราเย็บเนี่ยแทนที่จะเอาน้ำเงินมาเจอน้ำเงิน น้ำเงินมาเจอน้ำเงินก็ไม่เก็บใต้อกถูกไหมเราเอาต้องเอาแดงมาเจอแดง
อืม อ่า
พอแดงมาเจอแดงปุ๊บมันจะช้อนตรงนี้แล้วจะทำให้ อกเขาจะสวยเนี่ยเราขีดแค่นี้เรารู้แล้วอกมันพุ่งแล้ว
อ่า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 
นะ อ่ะเดี๋ยวเขียนต่อนิดนึงนะลูก ก็พอครูเขียนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพักแป๊บหนึ่งนะลูกนะให้หนูซ้อมมือตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำชิ้นหลัง
อ่า
นะลูกนะซ้อมอีกตัวหนึ่ง ไหวไหม ไหวเนาะ <laughs> ไหวเนาะเออ เวลาครูไปเรียนพรศิลป์เนี่ยเขาไม่ได้สอนเสื้อหลวมนะเขาสอนตัวนี้เลยนะ เข้าไปที่เขาสอนตัวนี้เลยนะเสื้อหลวมเขาไม่สอนนะ
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเสื้อหลวมถ้าทำตัวเนี้ยเดี๋ยวหลวมมันได้เอง ก็ทำเสื้อเข้ารูปก่อน วัดจากกลางหน้าเข้ามาจุดไว้นะคะแล้วเช็คส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือมาเป็นเกล็ดเอวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูครูไม่ได้จดนะไม่ได้จดนะเดี๋ยวไปอ่านแล้วเดี๋ยวจะงง เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วไต่ขึ้นไประดับหนึ่งเวลาเรา cutting
อ่า
เสื้อแล้วก็ cutting ตัวเนี้ยเรา cutting นี่มาเราก็ออกนี่ก็ได้เนี่ยการ cutting ของตัวเนี้ยออกข้างก็ได้ ออกมาที่บ่าหน้า เห็นไหมคะ เราก็จะได้ curve สวยๆมานี่ นะถ้าเรามานี่ปุ๊บตัวนี้เราก็ปิดซะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา cutting มันก็จะมาออกนี่เนาะ ถ้ามาออกนี่ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นเสื้อเสื้อเราก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่าครูว่าเป็นคอกลมนะลูกนะแล้วเราก็คัดนี่มานี่ เห็นไหมคะ ออกมาจะเป็นตัวนี้
มันควรจะสูงกี่เซนนะคะครูจากบ่าหน้าขึ้นไป
แบบนี้ บ่าหน้าสูงขึ้นไปประมาณสองเซน
สองเซน
จ้ะ เสื้อตัวนี้ถ้าเราติดกระดุมหน้าพอเราติดกระดุมหน้ามาปุ๊บ ใส่กระดุม ใส่คอจีนใส่คอตั้งเนาะ
เป็นชุดเป็นชุดชุดไทยฮะ
เป็นอะไรเป็นชุดไทย แขนกระบอก แขนกระบอกเดี๋ยวนี้เราดูพิธีกรอ่านข่าวเนี่ยเขาจะมีจุกๆอยู่บนนี้ด้วยนะ
อ่า อ่า อ่า
อ่าอย่างนี้เห็นไหมคะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็ตัดผ้าถุงสำเร็จหนึ่งตัว ผ้าถุงสำเร็จเราก็ลงมานี่ถุงสำเร็จเราก็ลงมานี่เนาะนี่ นะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็เย็บฟิกไว้แค่นี้นี่ก็ลายผ้า เท่านี้เราก็ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งชุด เห็นไหมคะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นคอกลมเฉยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการบินไทย การบินไทยเขาคอกลมแต่แขนสามส่วนเขาเรียกไทยเรือนต้น
เริ่มต้น
อันนี้เขาเรียกไทยจิตรลดานะ
จิรดา
แล้วแล้วไอ้ทรงใหม่อะครูเห็นเขามีเหมือนทรงใหม่
คะ
คนอ่านข่าวพระราชสำนักอะ กือๆไงไม่รู้อะ
ไม่รู้จักยังไม่เห็นค่ะ ยังไม่เห็น เนาะทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทีนี้มันก็จะแยกแตกตัวไปแล้วเป็นไทยบรมพิมานไทยจักรีไทยจักรีนี่มันจะเป็นแขนเดียวไทยจักรีมันจะเป็นอย่างนี้นะลูก
อืม
ห่มสบายห่มสบายสบายเขาก็จับนี่ห่มขึ้นไปแล้วก็ยาวลงมาเขาจะใส่กับยกหน้านาง จะใส่กับยกหน้านาง
ที่มันเป็นจีบจีบอยู่ข้างหน้าอ่าอาจารย์
ไอจีบข้างหน้าอ่าแล้วก็มีชายพกอ่าใส่กับยกหน้านางสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าพอตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นไทยดุสิต ไทยดุสิตจะเป็นแขนแขนกุดคอกลมลึก ไทยดุสิตก็ใส่กับยกหน้านางเหมือนกันไทยดุสิตเขาจะเป็นตัวนี้ จะเป็นกลมลึกอย่างนี้เลยนะแล้วก็แขนกุดมานี่มานี่ไทยดุสิต แล้วก็ cutting นี่เนาะ cutting นี่มาอย่างนี้ cutting นี่ไหมแล้วเขาจะมีปักตรงนี้ค่ะปักไปเนี่ย
อืม
ปักเขาจะปักด้วยลูกปักหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ว่าถ้างานหรูๆเนี่ยเขาปักด้วยลูกปัก เนาะเขาก็จะใส่ยกหน้านางตัวเนี้ยจะใส่ยกหน้านางคู่กัน อืมยกหน้านางเขาจะมาอย่างนี้นะลูกแล้วก็มาเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกตัวหน้านางตัวหน้านางก็จะเป็นลายยกขึ้นมานี่แล้วก็จะมีจับเดฟ จับเดฟแล้วก็มีชายพก นะคะพวกนี้ก็จะใส่อันนี้อันนี้เดี๋ยวนี้พอสมัยใหม่ปุ๊บเขาก็จะเอามา mix and match กันเป็นชุดกลางคืนอ่าเป็นชุดกลางคืนซึ่งไม่ต้องเอาผ้าไทยมาตัดเออเอาผ้าอะไรมาตัดก็ได้ แต่ว่าก็เป็นชุดใส่เป็นงานบางคนเขาทำอย่างนี้เขาไม่ทำไปสอบเขามีหางปลาก็ได้นะเนี่ย
อืม
พอเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็มาอย่างนี้เลยออกมาเป็นหางปลาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมอันนี้มันแล้วแต่งานแล้วแต่ดีไซน์ที่เขาจะออกแบบไปเนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการจับเดฟเนี่ยเขาจะเอาชีฟองมาจับ เดฟเนี่ยถ้าจับเดฟตัวนี้เขาเรียกเดฟสายฝนพอจับไปปุ๊บห้อยไปเป็นสบายเลยแล้วก็ก็จะทำดอกไม้ช่อหนึ่งตรงนี้ไว้ที่ไหล่ แต่เดฟสายฝนก็จับยากพอสมควร จับกันนั่งกันน้ำลายยืดน้ำลายหกอะเดฟสายฝน เนี่ยเดฟสายฝนนะเขาจะจับไปอย่างนี้นะลูก ฝอยๆ ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่เห็นไหมคะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ช่อใหญ่ๆเลยนะลูกแล้วก็เป็นสบายลงมา อ่าเป็นสบายลงไปอย่างนี้ ก็มาใส่กับอันนี้แล้วเดฟเนี่ยบางทีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาพวกคริสตัลคริสตัลดีๆอ่ะของดีๆเลยนะฝังเข้าไปในตัวเดฟเนี่ย อืม แต่คุณไม่ค่อยชอบทำมันได้ตังค์ยาก
เสียเวลาใช่ไหมอาจารย์
เสียเวลา ได้ตังค์ยากเราไปได้ตังค์กับชุดกลางวันดีกว่า
อ่า
เมื่อก่อนในตอนครูเปิดร้านครูก็รับหมดนะชุดลาตรงราตรีชุดแต่งงแต่งงานหลังๆไม่เอา พอมางานจับเดฟปุ๊บเนี่ยช่างไม่มีช่างจับเดฟ จับมาก็ใช้ไม่ได้ค่ะจับมาเนี่ยครูต้องมารื้อทำใหม่
อืม
ให้ช่างเขาจับมาก็เขาไม่ได้เรียนมา
อ่า
เขาจับก็คือจับได้เหมือนกันแต่ถ้าเราไปดูแบบจับแล้วงานที่เขาขายตรงใต้ถุนเซ็นทรัลน่ะ
ไม่
ถูกๆอ่ะถูกไหมมันก็มันก็ได้ไงแต่ว่าพอมาถึงไปเรางานละเอียดเนี่ยมันไม่ได้
เห็นเขาตัดกันถ้าเป็นแบบผ้าแบบดีๆมากเลยอะค่ะ
อืม
ชุดหนึ่งบางทีนี่คือแปดเก้าพันขึ้นไปทั้งนั้นเลยค่ะ
โห หลักหมื่นนะลูกหลักหมื่นใช่ใช่
ใช่แล้วก็เป็นหมื่นก็มีขึ้นขึ้นอยู่กับความแพงของผ้าที่ใช้ด้วย
บางทีเนี่ยเขาทำแค่นี้นะเขาไม่ได้ใส่กันหน้านางนะเป็นเป็นเป็นแค่นี้แล้วเป็นกระโปรงลงไปเลยเป็นต่อชิ้นเป็นหางปงหางปลา
ติดติดกันติดกันไปเลยเหรออาจารย์อ๋อ
ติดกันไปเลยแต่ว่าเดฟอย่างนี้แหละ
อาจารย์ อ่า
แล้วก็เป็นหางปงหางปลาหรือว่าเป็นยงเป็นย้วยแล้วก็ว่ากันไป
ก็เป็นชุดราตรีไปเลยเลยใช่ไหมอาจารย์ฮะ
เป็นชุดราตรีใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนตัดชุดราตรีจะน้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไปเล่นงานเช่า
อ่า
งานเช่าตอนนี้
มีเยอะร้านเช่าเยอะอ่าอ่าฮะ
มันทำเงินได้ดีเพราะว่า คือตัดมาปุ๊บนะคนเงินไม่เยอะจริงๆอ่ะตัดมาไม่มีตู้จะเก็บ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาตัดชุดหนึ่งอ่ะไม่ใช่ถูกๆเป็นหมื่น
อ่า
ใส่ทีเดียวจะใส่ทีนี้โอ้ยเมื่องานที่แล้วฉันก็เจอเธอ
ซ้ำซ้ำ <laughs> ซ้ำไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์เออ
อ่ะถ้าฉันไปที่ฉันก็เจอเธอ
อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้
ระดับฉันนี่ไม่ได้
ไม่ได้อ่า
ต้องตัดใหม่อ่ะจริงไหมนั่นแหละ เนาะอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วมาให้